MINI Country Cooper D ปี สองพันสิบสี่ ดีเซล สีน้ำตาล ห้า ประตู ออปชั่นจัดเต็ม เกียร์ออโต้ไมล์แท้ เจ็ดหมื่น ไมล์แท้ๆรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไฟโปรเจคเตอร์ ภายในเบาะหนังแท้สีดำ ภายในโทนสีดำ สลับครีมสวยๆ เบาะปรับไฟฟ้า กระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว เซ็นเซอร์รอบคัน พวงมาลัย Multifunction มี Cruise Control เกียร์ออโต้พร้อมโหมดสปอร์ต ระบบแอร์ Auto Airbag รอบคัน ระบบเบรก ABS ดิสเบรกสี่ล้อ เครื่องเล่น Bluetooth Aux เอ็ม พี สาม DVD ระบบเสียงสเตอริโอ ระบบฟังก์ชันครบ และระบบ Safety ครบ ราคา แปดแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หมื่นสามพันห้าร้อย รถสวยเรียบหรู ดูดีสไตล์มินิคูเปอร์เดิมๆ รถสวยมาก สนใจเป็นเจ้าของ Contact ตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยครับ